โอ้มต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยอยู่ช่องร้าน <laughs> อยู่ช่อง AT clover ครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับผมนะ สอนทำจอห์นสมิธนั่นเองนะครับ น้องน้องชายพี่น้องชายพี่น้องชายพี่เรียนน้อง โอเคนะครับผมนะ วิธีการทำจอห์นสมิธนะครับผมอย่างแรกนะ ให้ทุกคนนะครับผมนะ ไปที่เกาะซิดนะครับผมนะเกาะซิดที่ใช้ทำซิด V2 เอ้ย นั่นแหละถูกละ V2 นะครับ แต่ว่าตอนนี้ V2 ทำงานเอาออกเลยนะครับ ซึ่งอัปเดตนี้จะมี Easter Egg ด้วยนะครับผู้ชมนะ ทุกคนมาตรงนี้ครับ จะมีโอกาสที่บอสจอห์นสมิธจะเกิดนะครับ เกิดทุกๆกี่นาทีครับคุณไลออนเกมเมอร์
ประมาณ10 นาทีครับ
อ๋อเกิดทุก10 นาทีนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบ ก็ไม่ได้ช้า เจอบอสจอห์นสมิธเกิดให้ทุกคนตีไปนะจะมีโอกาส drop ในส่วนของ อย่างหนึ่งนะเป็นอุปกรณ์เอ้ยเป็น item นะครับ ชิ้นหนึ่งมันจะ drop อยู่2ชิ้นก็คือเครื่องประดับกับ item นะครับ มันจะมี item หนึ่งที่มา drop 3%นะครับผมให้ทุกคนนะเอา item นั้นนะครับ มาแลกกับจอห์นสมิธเอ้ยไม่ใช่กับคุณลุงตรงนี้นะครับคุณลุงหรือเปล่าวะไม่น่าใช่นะครับ ให้ทุกคนนะครับแลกกับไอเชี่ยนี้นะครับ แลกไปนะครับแลกไปทุกคนจะได้ไอค่าเงิน shadow นั่นเองนะครับให้ทุกคนเอาค่าเงิน shadow มาสุ่มพลังของจอห์นสมิธนะโอกาสออกประมาณ 1%นะครับก็ค่อนข้างจะ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมนะแต่ถ้าใครขี้แบบขี้เกียจก็นะครับจัดเลยนะฮะ200 Robux นะครับโอเคนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะมาเฉลย Easter egg กันนะครับ ซึ่ง Easter egg อยู่ด้านบนหัวนี้เลยนะครับ Easter egg นะEaster egg นะฮะ ไม่ใช่ซิดนะEaster egg อยู่ตรงนี้นะครับ Easter egg อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนกดไปนะครับ ให้ทุกคนกดนะครับ จนกว่ามันจะยอมรับใช่ไหมแล้ว
มึงลองกดไปสักพันมึงลองกดไปพันรอบก่อนพันรอบมันจะบอกรักมึงแล้ว คือมันเริ่มมีใจอะไรเงี้ยพันแรกอ่ะ
อ๋อก็คือเหมือนจีบสาวเลย
มึงกดมึงเปิด auto click เลย
เอ้ยขี้เกียจเอาไปว่านะครับ เอาไปว่ากดไปจนกว่ามันจะได้ Easter egg ซึ่งถ้าคุณแบบกดมันจนมันแบบว่าหลงรักหลงไหลนะครับ มันจะแบบว่าให้กับ มันจะให้ค่าเงิน shadow เนี่ยไอเนี้ยตรงเนี้ยครับ ประมาณ100,000นะครับ โอ้โหเชี่ยโคตรเยอะอะคือถ้ามึงได้นี่คือแบบ มึงระดับแอดมินนะครับ โอเคนะฮะ
เออ
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวจอห์นสมิธนั่นเองนะครับ มา skill Z นะครับ นี่ skill X นี่ แล้วก็ skill C ครับผมนี่ อุ้ย skill C นี่คือแบบโคตรเท่นะ แล้วก็แรงด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปหากันได้นะเกม skill V ครับผม เยดโดเยดโดอ่ะเยดโดก็ประมาณนี้ครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับ เป็นแบบว่าจอห์นสมิธเลย แบบว่าเป็นแบบได้อะไรเงี้ยโคตรเท่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอคลิปหน้าครับ น้องไลออนเกมเมอร์ bye
โอ้ยเหี้ยอะไรวะทำไมโทรศัพท์แม่งยังแหลกเลยวะไอ้เหี้ยแม่งโอ้เกมห่าอะไรเนี่ยโอ้ยใช้โปรฟ้าแม่งเลยได้ปะวะ
เฮ้ยไอ้โง่อยู่นี่ใครใช้โปรไฟล์กันวะถ้ามึงอยากได้ไก่ตันเทพเทพสุ่มพลถาวรนะกูแนะนำร้านนี้ให้มึงเลยร้าน AT Shop มีไก่ตันให้พวกมึงเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นไก่ตันธรรมดาและไก่ตันเทพมีโอกาสได้ผลถาวรทุกรหัสมีโอกาสสุ่มรหัสเทพรหัสเทพในกล่องก็มีนะมีทั้งไก่ตันทั้งไก่เทพสุ่มในอันเดียวกันเลยเป็นไงล่ะไอ้สัตว์แม่งโคตรคุ้มเลยไอ้ชิบหายกูบอกแล้วไปจัดกันได้ที่ AT Shop เลย